นี่คือ JJ เพื่อนสนิทของผมที่เป็นผู้หญิง เพื่อนผมเฮฮาสนุกสนาน จริงใจ พูดตรงแล้วก็ต่อยหมัดตรง เป็นช่างต่อขนตา ช่างประปาเธอก็ทำได้ เป็นคนไม่เอาเปรียบใคร เมาสุด ชอบร้องเพลง แล้วก็เต้นสุดขอบประเทศ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ลุยไปไทยดีเจซี่ เอา ยก สาดไปให้เสร็จแล้วเอาให้พับเอาให้ยับเลย